ไม่แต่งโป๊อยู่แล้วริชชี่ลั่นก็อตไม่หวงแค่ช่วยสกรีนชุดให้ เรียกได้ว่าชีวิตรุ่งทั้งงานและเรื่องความรักสำหรับนางเอกสาวริชชี่อรเนตรที่ล่าสุดอัปเดตเรื่องราวความรักกับแฟนหนุ่มก็อตอิทธิพัฒน์ยังหวานไม่เปลี่ยนไม่มีเรื่องให้ต้องทะเลาะกันฝ่ายชายไม่ได้ห่วงเรื่องการแต่งตัวแถมยังช่วยสกรีนชุดให้อีกด้วยโดยริชชี่เปิดเผยว่าเรื่องแต่งตัวเขาไม่ได้พูดถึงเพราะปกติหนูไม่ได้แต่งตัวแบบโป๊ๆอยู่แล้วจะมีเวลาแต่งตัวออกกำลังกายคุณแม่จะบอกว่าให้ใส่เสื้อคลุมออกไปหน่อยนะก็เลยเหมือนจุดประกายเขาเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเราต้องทักต้องช่วยคุณแม่ดูแลหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนไม่แต่งตัวเลยเขาจะบอกว่าให้แต่งบ้างช่วยแนะนำเสื้อผ้าให้พาไปซื้อแต่ไม่ได้หวงเพราะว่าเราไม่แต่งอยู่แล้วมีบ้างที่งานติดต่อมาส่งชุดมาให้เขาก็จะช่วยดูให้ว่าเหมาะสมกับเราไหมไม่ใช่ลุคแซ่บๆเขาก็จะช่วยแนะนำแต่งตัวดูหน้าผมให้หมดเลยและเราจะชอบนึกถึงเขาตลอดไม่อยากให้เขาไม่สบายใจมีเรื่องให้เขาดูน้อยมากๆหรือแทบจะไม่มีเลยด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนคุยกันทุกเรื่องเขาก็จะรู้อารมณ์เราตอนนี้ทำธุรกิจร่วมกันเหมือนสร้างธุรกิจอีกอันให้เรามั่นคงขึ้นพยายามพัฒนาสินค้าหลายๆอย่างค่ะ